ชาวเน็ตครับมีมาอีกคนหนึ่งครับมาด้วยกันสองคน เขาจะตัดทรง กิ้งก่าครับทรงกิ้งก่านะครับดูนะครับ ทรงกิ้งก่าเนี่ยหัวมันจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ดูนะครับทรงกิ้งก่า กิ้งก่าทะเลทราย ครับ อันนี้เขาเรียกทรงกิ้งก่า กิ้งก่าทะเล อยู่ในทะเลนะครับอันนี้ไม่ใช่ทะเลทรายนะ ทรงปลากิ้งก่าทะเลเขาเรียกว่าปลาตีนนึกออกไหม ผมเรียกกิ้งก่าทะเล ดูนะครับเป็นปลาตีนอยู่ที่อยู่ในทะเลน่ะ ครับ ทรงปลาตีนน่ะ ดูนะครับพี่น้องดูนะครับ อันนี้ทรงปลาตีนที่มันวิ่งอยู่ที่ทะเลอยู่ตรงอยู่แถวน้ำขี้โคลนทะเลนะครับ นี่ครับ นี่หัวมันครับ หัวปลาตีน ผมไปเที่ยวทะเลมาผมก็ไปยืนดูกับไอ้ต้นกงกลาง ต้นกงกลางอ่ะ ครับ มันจะมีทรงกิ้งก่านะครับนี่ นี่ตีนกิ้งก่าครับ ด้านหลังนี่ก็ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ ทำให้ดูชัดๆเลย อันนี้คือตัวมันครับ ตัวมัน ตัวปลาตีน ครับ ผมเห็นมันวิ่งอยู่ในขี้โคลนอ่ะผมเพิ่งไปเที่ยวทะเลมา ปลาตีนมันก็วิ่งอย่างมันอย่างนี้แหละครับ มันวิ่งไปบนน้ำอ่ะครับเขาเรียกปลาตีนเขาเรียกทรงผมก็เลยไปตั้งชื่อเป็นจิ้งก่าทะเลครับ มันอยู่ใต้ดินมันมีหางด้วยมันชอบวิ่งลงรู ครับ ทรงนี้ผมก็คิดขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ นี่ นี่ตีนมันครับ ตีนของมัน นี่เขาเรียกว่าปลาตีน ชื่อมันอะชื่อปลาตีน ครับให้ดูชัดๆเลยนะครับด้านหลังเนี่ย คือปลาตีนนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีก้นออกมานิดนึง อย่างนี้แหละครับแล้วก็หางมันก็ยาว หางปลาตีน อันนี้คือตัวมันก็ผอมๆครับ สงสัยมันไม่ได้กินเหยื่อ ครับ เขาเรียกทรงปลาตีนนี่หางมันครับนี่ มาหางมันรู้สึกจะขาดออกนิดนึงนะครับ เขาเรียกปลาตีนหางขาด นี่ครับ นี่ดูนะครับปลาตีน ทรงปลาตีนอยู่ที่ทะเล ผมไปเที่ยวทะเลผมเห็น ผมก็เลยเอามาลองตัดดู ครับ อันนี้คือตัวมันจะเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย เขาเรียกปลาตีนทะเลนะที่อยู่ในขี้เลนนะครับ นี่ นี่ทรงปลาตีนทะเล ตรงนี้ก็คือตีนหลังมันครับเนี่ย ดูนะครับปึ๊บ นี่มานี่เออนี่ ตีนหลังมัน อืม นี่ครับตีนมันก็จะมีอย่างนี้แหละครับมีเป็นหยัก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 อย่างนี้ครับ นี่ครับทางนี้ก็มีเหมือนกัน หางมันคดนิดนึงครับก็เรียกปลาตีนหางงอ ครับนี่ ทรงนี้ผมออกแบบเองนะครับซึ่งใครจะคิดยังไงก็แล้วแต่เพราะว่า มีคนมาขอตัดออกแบบไป ไปรำไทยหรือรำตลกโปกฮาเนี่ยแหละครับ ผมก็เลยจัดให้ปลาตีนหางงอ ปลาตีนหางขอดเพราะว่าหางมันมันมันถูกเขายิงมันมา ครับนี่ ดูนะครับนี่ ปึ๊บปลาตีนตัวนี้มันเป็นปึ๊บอย่างนี้ครับนี่ ทรงปลาตีน ปึ๊บ อันนี้คือตัวมัน ตัวปลาตีนปึ๊บ ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับปลาตีนนี่มันจะ มีขามันจะเกาะหัวไว้อย่างนี้ เวลามันวิ่งไปมันก็วิ่งต๊ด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 ว่ายน้ำไปด้วย ครับอยู่ไกลอยู่อยู่แถวริมโคลนนะครับแถวโคลนทะเลป่าโกงกลาง ครับปลาตีนตัวนี้มันก็ ชอบเล่นตลก เป็นปลาตีนคนตัดแล้วคนตัดก็ไม่โดนตีนเนาะ คนตัดก็โดนไม้หน้าสามใช่ไหมครับ คนที่นั่งตัดก็หัวเราะเยาะเย้ยยิ้ม ไม่บอกเพราะมาจากประเทศพม่าฮะลิกะตุกฮะลุกกะลุกกะลุกกะลุกแปลว่าผีหลอกใช่ไหม ช่างจะหลอกผมไปถึงไหนว่าอย่างนี้เนาะ กะลุกกะลุกกะลุกบอกว่าผีหลอกผีมา แต่นี่มันไม่ใช่ผีหลอกมันช่างหลอกช่างหล่อ barber ช่างหล่อซาลอนชออ้อนช่างหล่อครับ ติดตามได้ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง หก ศูนย์ เจ็ด สอง เก้าครับ เป็นเบอร์โทรที่ผมใช้โทรมาไม่ค่อยรับมีแต่คุณงูดินประมูลศรีเป็นคนรับครับ ครับ นี่ครับทรงมันดูชัดๆเลยนะครับ ทรงปลาตีนทะเล ที่มันวิ่งอยู่แถวหาดชายเลน หรือว่าเป็นโคลนน่ะที่มันเป็นโคลนนะครับ เขาเรียกโคลนชายเลน แถวทะเลแถวอ่าวไทยเรานี่แหละเยอะเลย ครับนี่ทรงนี้ ครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอย่างละเอียดเลยไม่อยากให้มัน ไม่อยากให้มันเป็นภาพที่ไม่สวยผมจะทำให้แต่งให้ดูสวยๆ ครับ เนี่ยปัตเตอร์เลียนของต้าบาร์เบอร์นะครับเนี่ย แกะลายดีทำดี แกะแล้วสวยดี ฝากถึงคุณมีนาบาร์เบอร์ด้วยช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับที่ให้ปัตเตอร์เลียนส่งมาครับ คุณต้าบาร์เบอร์ ตัดดีด้วยดูนะครับ ทรงปลาตีนครับเนี่ย ใครจะเลียนแบบก็ไม่ว่าไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับ ช่างอ้อนไม่สงวนครับลอกเลียนได้ แต่ผมจะคิดให้ทรงแปลกๆไป คือมีคนมาตัดผมทำได้ทุกทรงครับช่างอ้อนบาร์เบอร์เนี่ยครับอจุดอ้อนกันงาอยู่ใน YouTube กันงาช่างหล่อก็อยู่ใน YouTube วันชัยประมูลศรีอยู่ใน TikTok ครับ กดติดตามได้เลยครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นี่ครับทรงกิ้งก่าทะเลคือ ทรงปลาตีนนะครับนี่ ให้ดูด้านหลังด้วยครับนี่ นี่สะอาดเลยครับ ทรงนี้ชื่อทรงปลาตีน ดูนะครับนี่ตีนมันก็เบาๆหน่อยอย่างนี้ ครับ ครับ นี่ครับดูให้ชัดๆเลยนะครับตรงไหนไม่ดีก็แต่งเอานะครับสำหรับคนที่จะเลียนแบบก็ดูให้ดูชัดๆเลยนะครับเนี่ย นั่นเห็นไหมครับนี่ดูทางนี้ตีนหลังตีนหน้ามันว่ายน้ำมันวิ่งกวัก กวักขี้โคลนออกจาก เขาเรียกปลาตีนนะครับเนี่ย ทรงปลาตีน ครับนี่ ดูตัวมันทั้งหน้าเนี่ย นี่ตามันโลโลหน่อยนึงครับดูตามันด้วยเนี่ย ปลาตีนมันจะมีตาโป๊ๆอย่างนี้แหละครับเนี่ย นี่ เนี่ยตามัน มันตามันเหลือกๆขึ้นมาหน่อยนึง ครับผมจะให้ดูรอบเลยนะครับ นี่ดูรอบหัวเลยครับ ให้ดูชัดๆเขาเรียกทรงปลาตีนเล่นน้ำทะเลว่ายน้ำหนีคนวิ่งอยู่แถวป่าโกงกลาง ครับฝากฝากอะไรถึงชาวเน็ตไหมครับ แจ๋วเยี่ยมยกมือด้วยครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับสวัสดีครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆเหมือนทรงกัปปะ